การใช้โปรแกรม ArcMap 10 บทที่ 3 เรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล ทำการเปิดโปรแกรม ArcMap 10 ขึ้นมา จะทำการจัดการมาตราส่วน เปิด shapefile ชื่อเจ้าพระยาขึ้นมา ก็จะได้ข้อมูลเจ้าพระยา ซึ่งยังไม่มีค่าพิกัด ใส่ค่าพิกัดได้โดยคลิกขวาที่ Display Area นะคะ แล้วก็กด Data Frame Property คลิกที่ช่อง General ในช่อง Map ให้เปลี่ยนเป็น Meter ในช่อง Display ก็ Meter จากนั้นกดโอเค ก็จะได้ข้อมูลเจ้าพระยาซึ่งมีค่าพิกัดออกมา แล้วก็สามารถกำหนดมาตราส่วนให้กับชั้นข้อมูลได้ โดยไปที่ Atomic List แล้วก็ใส่ค่ามาตราส่วนที่ต้องการ ในที่นี้จะใส่1:50,000 นะคะ จากนั้นกด Add ก็กดโอเค ก็จะได้ผลของการเปลี่ยนมาตราส่วนออกมา ต่อไปจะทำการกำหนดระบบพิกัดภูมิศาสตร์ ไปที่ ArcToolbox แล้วก็กด Data Management Tool Projection and Transformation แล้วก็เลือก Define Project จากนั้นเลือกในช่อง Input ให้เลือกชั้นข้อมูลที่จะทำการกำหนดระบบพิกัด ก็คือข้อมูลเจ้าพระยา ส่วนในช่อง Coordinate System เปลี่ยนระบบพิกัดเป็น WGS 1984 โซน 47N โซน 47 นะคะ กด Add ก็โอเค แล้วก็กดโอเค ก็จะได้ชั้นข้อมูล ไปที่คลิกขวาเพื่อดูว่าได้ระบบพิกัดที่เราต้องการมาหรือยังนะคะ ก็เลือกที่ Source แล้วก็ดูที่ Project Coordinate System ก็จะเห็นว่าเป็นระบบพิกัด WGS 1984 UTM Zone 47N แล้วนะคะ โอเค จากนั้นจะทำการแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์ หรือโซน ให้เปิดเอกสารใหม่ขึ้นมา โดยคลิกที่รูปเอกสารใหม่ ตรงนี้แล้วก็กด Back Map แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะได้เอกสารใหม่ขึ้นมาหนึ่งหน้า จากนั้นก็เปิดชั้นข้อมูล Country ขึ้นมา ซึ่งชั้นข้อมูล Country จะมีระบบพิกัดเป็น C เป็น GCS_WGS 1984 นะคะ ดูได้จากคลิกขวา Property นะคะโอเค ต่อไปให้ไปที่ Arc Toolbox Data Management Tool จากนั้นก็กดที่ Feature แล้วก็เลือก ดับเบิลคลิกที่ Project ในช่อง Input ให้เลือกชั้นข้อมูลที่จะทำการแปลงพิกัด ก็คือ Country ในช่อง Output ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บข้อมูล ก็พิมพ์ชื่อนะคะ จากนั้นก็กด Save ในช่อง Output Coordinate System ก็ให้ใส่ระบบพิกัดลงไป Select UTM Add โอเค จากนั้นก็กดโอเค ก็โค้ด ก็จะได้ผลจากการแบ่งพิกัดออกมาดังนี้นะคะ ต่อไปทำการแปลงพิกัดพื้นหลักฐาน โดยให้ remove ข้อมูลนี้ออกไปให้หมด แล้วก็เปิดชั้นข้อมูล Province WGS 84 UTM 47N ขึ้นมา Province นะคะ ก็จะได้เป็นรูปแผนที่ประเทศไทย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เปิดข้อมูลบางกอกอินเดียน 1975 ซูมเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นรูปแผนที่บางกอก คลิกที่ชั้นข้อมูลบางกอก และคลิก View เลือก Data Frame Property ในช่อง Coordinate System เลือก Coordinate System แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Layer จากนั้นเลือก Province แล้วก็เลือก Transformation กดโอเค Transformation ไหนคะ กด New แล้วในช่อง Parameter ในค่า x ให้ใส่ 206 ค่า y ให้ใส่ 837 ค่า z ให้ใส่ 295 แล้วก็กดโอเค โอเค แล้วก็โอเคนะคะ ก็จะได้ผลของการแปลงพื้นหลักฐานอ้างอิงออกมา ถ้าจะทำการเซฟเป็น shapefile ก็ให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล แล้วก็เลือก Data แล้วก็กด Export Data ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการทำ Append ให้เปิดชั้นข้อมูล LU5138 กับ LU5038 50นะคะ ก็จะได้ข้อมูลออกมา จากนั้นก็ไปที่ Arc Toolbox แล้วก็ Data Management Tool General แล้วก็ Append ไปที่ Arc Toolbox แล้วก็เลือก General แล้วก็เลือก ดับเบิลคลิกที่ Append ในช่อง Input ให้เลือก LU51384 LU5138 แล้วก็ช่อง Target Dataset ให้เลือก LU50381 แล้วก็ ส่วนช่องข้างล่างนี้ให้เลือก No Test จากนั้นก็กดโอเค ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังนี้นะคะ ต่อไปเป็นการทำ Earth ต่อไปจะเป็นการทำ Earth หรือว่าการลบออกนะคะ ให้ remove ข้อมูลออกไปให้หมด remove แล้วก็เปิดชั้นข้อมูล water กับ soil ขึ้นมา เปิดชั้นข้อมูล water กับ soil ขึ้นมานะคะ เปิด soil ก่อนแล้วค่อยเปิด water มันจะได้ไม่บัง ซูมเข้าไปเพื่อจะให้เห็นข้อมูลของน้ำได้ชัดเจนขึ้น จากนั้นก็ไปที่ Arc Toolbox แล้วก็ Analysis Tool Analysis Tool แล้วก็เลือก Overlay จากนั้นก็ ในช่อง Input ให้เลือกชั้นข้อมูล Soil เลือก Soil ส่วนในช่อง Earth ให้เลือกชั้นข้อมูล Water Earth Feature ให้เลือกข้อมูล ให้เลือกชั้นข้อมูล Water แล้วก็ในช่อง Output ให้ใส่โฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บ แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ก็กด Save จากนั้นก็กดโอเค Close ก็จะได้ผลลัพธ์จากการทำ Earth ขึ้นมา คลิกขวา remove ข้อมูลออกไปให้หมด แล้วก็จะทำการจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ โดยให้เปิดชั้นข้อมูลปาจีนเดม 30M ขึ้นมานะคะ เปิดชั้นข้อมูลปาจีน เปิดชั้นข้อมูลปาจีน M ปาจีนเดมออกมา ทำการเปลี่ยนสีข้อมูลเพื่อการมองได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เลือกสีสวยงาม แล้วก็กดโอเค เปลี่ยนสีก่อน โอเค เปลี่ยนสีที่มันมองได้ชัดเจนนะคะ โอเค จากนั้นก็ไปที่ Arc Toolbox ก็ Spatial Analysis Tool แล้วก็เลือก Recast Spatial Analysis Tool ไปที่ Spatial Analysis Tool นะคะ แล้วก็ไปที่ Recast แล้วก็เลือก Reclassify ดับเบิลคลิกเข้าไป ในช่อง Input ให้ใส่ชั้นข้อมูลปราจีน เดมนะคะ แล้วก็ในช่อง Reclass ไฟล์ให้เลือกไฟล์ตามต้องการที่จะจัดกลุ่ม จากนั้นก็กด Classify นี่นะคะ จากนั้นก็กด Classify แล้วก็ ในช่องให้เลือกแบบช่วงได้ตามต้องการ จะเลือกแบบไหนก็ได้นะคะ เลือก ส่วนในช่อง Classes ให้ใส่จำนวนชั้นลงไป ตรงนี้ใส่จำนวนชั้นที่ต้องการนะคะ แล้วก็ช่อง Break Value ให้ใส่ค่าของแต่ละชั้นลงไป จากนั้นก็กดโอเค 500 800 1000 จากนั้นก็กดโอเคนะคะ โอเค ในช่อง Output ให้ใส่โฟลเดอร์ที่จะต้องการจะเก็บ แล้วก็ตั้งชื่อไว้นะคะ แล้วก็กด Save จากนั้นก็กดโอเค ก็จะได้ผลลัพธ์จากการ reclassify ออกมาดังนี้นะคะ กลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ